มาย่างตลาดเช้าอีกแล้วพี่น้อง ตลาดเช้าเช้า เช้าวันเสาร์ ตลาดทางบ้านดงบัง ตลาดเช้าชนบทตลาด กำลังมาพี่น้อง จ้ะ เห็ด
ซักผ้าอยู่แม่
จานเท่าใดล่ะเห็ด
ใส่เงี้ยนไม่หลาย
เป็นไก่บ้านบ่
แม่นจ้า รถไล่จ้า
รถจักบาทเนาะ
จ้า
รถอันละห้า
ตายไม่หนีเมื่อวางไหนเนาะก็จะให้เบิดตัว
อาจารย์หนึ่งจ้ะ
ผู้ขายยังอยากขาย
กะสิอยากขายตัวเนาะ
ว่าสิเอาไว้เมียจักเม็ดแม่สิขายเออเอาไว้นี่
กะสิอยากขายตัวยังมาขายเนาะคันบ่อยากขายของเอาไว้บ้านเนาะ ตัวแม่ค่ะ
นัดหนามันก็สีดำหลายกว่านี้อยู่ดอกนั่นน่ะ
เนาะดำๆก็สิแซ่บเนาะ เออเอาหน่วยดำๆให้เนี่ย อู้เตาซ่อนเนาะเอาเมาเจ้าของบ่ สุดยอดอีหลี ดกคักบ่
โอ้ยเป็นก้อน
นี่ก็ยังว่าลงตลาดบ้านน้องคุณบ้านอันกระบอกเนี่ย
ติ
จ้า
มันอยู่น้ำต้นนี่หยังฮะ
อันต้นกิกน้อยกิกกระแดงกิกกแดงน้อยแล้วแบบน้อยๆต่ำๆนั่น
ในป่าบ่
แม่อยู่โคก อยู่น้ำโคก อันนี้เป็นเก็บอยู่โคก
อืม ตลาดเช้าพี่น้องมาย่างตลาดเช้า
สั่งปลาไว้เลย
คือ
สั่งปลาเอาปลา
จ้า สั่งไว้คือกันจ้ะ
จ้า
ป้าบักถั่วนี่
มันก็สิตายงามแล้วย่างอยู่เฮียนจังวะ ว่าเออมื้อนั้น
งามคักบักถั่ว
10 บาทแม่ ไปกระตา
เอาใส่ถุงเลยจ้ะ
เพราะว่าขวดใส่ต้มงัวเนาะ
ไผ
เอาอันซื้อของแล้วหรอบ่
ยังก็ซื้อไปเรื่อยๆบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจ้ะ
เอามามา เอามาเอามาถ่ายคลิปไป
โอ้ย เจ้าก็เลย
อ๋อลูกตอนทำไหนลูก เออก็วางสั่นเนี่ยวางสั่งถือ อันนี้มันจะตอนยกใส่ตอนหมดยังไง
เอาไปกินไปให้ลูกเต่าคน ก็นั่นละ
จ้า มันก็มาดอกลูกคนนี้นั่นแหละ ลูกไม่ดัก ลำบ้านทุกท่าน เราเนี่ย เด็กตั้งเกียรติ30 เกียรติเนาะ เขาเรียกกันก่อน อันนั้นที่หลังอันนี้ที่หลัง มันเป็นอันที่หลัง
งามแต่ละเนาะเนื้อเนาะ
ต้องระเบียบรับ แหมเจ้าเองก็จะว่าหมูมันหันแห้งที่ใกล้เลยน้อยๆนะ130 40โลเนาะหมูแต่ละตัวน่ะ พอจะนี่ใครบ้า พอแล้ว จ้ะ70 บาทตัวโลก็ใส่อะไรมา เอาไปกินเอากับหนัง
ผักพายเห็นบ่พวงผักพายนี่ผักพาย เขาเจ้าไปหาอยู่ไปกินกับอัน ตำบักหุ่งอยู่ในงานวัดนะ
ขนมจีนเอาเลยค่ะ
ธรรมดา ไป
เอาอันนี้
มาแต่วัน
เอาอันนี้10 บาทเอาอันนี้10 บาทนะ
อันไหนหอมบัวหรือหอมเปรย์
อันนี้ก็10อันนี้ก็10
บ่เอาสะระแหน่ไปใส่บ่ลาบหมู
นี่สะระแหน่เพิ่นเป็นมัด
สะระแหน่5 บาทค่ะ10 20ค่ะ
เอาแต่เรายังละ10
เน้นค่ะ10 บาทค่ะ
เอาหอมนี่นั่นอีก
เน้นค่ะ
50 50ได้ละเอานี่อีกสอง
50เนาะ 10 บาทกับเป็น5 บาท50ทอน50จ้ะ อันไหน
เดี๋ยวบักตัวบุญ
หั่นบักถ้วยหั่นจึงถือนี่กองนี่ จ้ะ
ขนาดนั้นบ่ใครเห็นแล้วบ่เห็นแต่ผมรวม
จ้า สาวมน จ้า รอเอากันนะป้า
หืม
บ้านเดียวกันเบิดเออจ้า
บ้านเดียวกันมันพี่น้องกัน
จ้าพี่น้องกัน
หกกำ50ได้บ้านพี่น้อง
พี่จ้าเอาโลดเอาโลดนะอันนี้ของแม่เดียวกันนี่ แล้วก็จะไปมานั่ง
คอยเอาอันจังสีมันจัง
อันนี้จังสี
อืม
อันเดียวกันแต่ว่าครับได้
ปลายมัน
หน้า 50 บาท เจอเอาเลยเอามาเอา เจ้า ไม่ใหญ่ดอกมันเป็นจังสีแล้วก็ใส่ซองถุง เอาใส่ซองถุงใส่ซองถุง
แกงใส่หน่อไม้
ที่ม่วนได้หายเอา โอ้แต่ละสาม
นั่นบักบวบเหลื่อม
คือบ่เก่งคือเจ้าว่าเขาสิม่วนซอยเจ้าเอา
บักบวบเหลี่ยม
บ้านน้องคุณ จ้าอยู่บ้านน้องคุณ ขายประจำอยู่นี่ ขายประจำอยู่นี่มานี่เลยแบบ นะ อันนี้จ้า ขอบคุณค่ะ นานั่งเอามาซะน้ำนี่เพิ่นว่ามันหลายคู่เพิ่นละบ่อันนั้น เพิ่นละบ่อนซื้อมันเลยออกบ่นางเอาเพิ่นเอาน้ำแม่ยายวี10
เลขบ่ เพิ่นเว้าเรื่องเลขบ่
ฮะ ว่ามื้อนั้นซื้อไปกินอยู่ซ้ำค่ะ
ผักปลูก
ไว้คุ้มค่าแม่นบ่สามค่ะ
อันนั้นนี่หยังนั่นเนื้อหยัง
อันนี้
อันน้ำเข้ม ถุงละ20 3 ถุง50
อืม บ่ค่อยมีเด้เนาะน้ำเค็มเนาะ
มันเข้มเนื้อบ่ยาย
อืม
เป็นน้ำเข้มแล้วมันจังคอยติ
ซ้ำกันแล้วกับส้ม
ตัวมีลูกยังสิมักสินี่ตัว เออ นี่เขาก็ได้แต่กากหมูนี่ <laughs> บ่มีแนวสื่อมาเบิ่งแล้วหาแนวสื่อบ่มี
ได้เขากันได้ยังแหน่
โอ้ หมอบอกทั่วคักตัวนี้ น้องตัวไปตามวัดนั่นล่ะยายแสง
คือว่ามาเหมานี่เนี่ย อันอยากถือเหมาคือกันเนี่ย
นี่ เอาแม่ 15 บาท ใส่กรอก10 บาท
เลี้ยงหลานบ่ อันบ่ได้เลี้ยงยายเขาเลี้ยงแต่ว่าเขายามวันหยุดเขาจังเอามา
เขาคือหอดบ่
แม่น อันไปไปมามา
หวาน บาท
จักบาทก็บักกอก
10 บาท บอก10 บาท
บักกอกปลา
เออผู้ขายก็สิหวานอยู่เด้อเนาะ
ผู้ขายกับหวาน
ปลานี่จักบาทเนาะ
ปลา50 บาทลูกขั้วแล้วมักแล้ว
มักแล้วบ่
ว่ามันมักแล้วล่ะเขาเห็นให้
ห่วยจังได๋ยังสิรู้แล้วหั่น
ห่วยบางคนโทรหาถามก็ได้ ยาก
อันนี้ผักอีหยัง
ผักเริ่มหัวหนึ่งใส่ป่า
โอ้ผักลืมผัวพะนะ
ว้ายพี่70อยู่ฟังนี่
โทรถามมันก็ได้ตัวมักบ่มัก มันยากเด้
ไม่ต้องเอา
เออ อันนี้ของยายคุ้ย เมื่อไหร่แล้วว่าเป็นตะกิ่งก็เสียวให้นั่น มีลาบงัวให้ยาย มีแกงไก่ให้ยาย แล้วก็แกงปลาดุกให้ยาย กินย่างใดก็ต้องกินย่างนั้น บักฮวง10 บาทจ้าบักฮวง10 บาทกล้วยสักบาทแม่ผู้ให้
แม่คุณหนิมเนี่ย
พอแล้วพี่น้องได้หลายแล้ว
ตำใส่แก้วหอมๆน่ะ
มันเป็นอันตำที่แก้วบ่ล่ะ
แม่นแม่นจ้ะตำใส่แก้วน่ะใส่ป่นปลาเข้ากับแซ่บ
ตำที่แก้วว่า ย่ำเดี๋ยวเบียร์
สงสัยคือกัน
บ่เคยกินอยู่แต่ว่ามันบ่ตัวน้อย
จำมาซื้อใหม่บาท
ไม่ใช่บาท
ปะพ่อละบ่ พ่อละบ่มูเจ้า
หนูพ่อแล้วหนูได้แม่งกันนี่
ไป เออ เออ เจ้าคือซื้อคือโอ้บ่แม่น
นี่ได้ซื้อบ่
คนละแมงแบบปาดบักพริก
20 บาทน่ะ
โอ้โหดเนาะ
นี่ไง
10 บาท
บักพริกพวง
จักบาท นี่เป็นหน่วยใหญ่ๆงามคักเนาะ
เศร้า 20 บาท
แกงใส่หน่อไม้
กลับแล้วพี่น้อง